เอาอย่างนี้ดีกว่าคำถามนี้น่าจะแบบแฟนคลับฝากมานะคะตรุษจีนบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสิ่งที่อยากทำที่สุดคืออะไรคะ
โอ้
ยากปะยากไหมคำถามเนี้ยอยากทำอะไรที่สุดอะตรุษจีนอะ
อยากเดินช้อปปิ้งที่งาน ICONSIAM A PROSPEROUS Chinese New Year 2025 ครับ
เป๊ะด้วยนะทำถูกทำดี
มาเพื่อเสริมสิริมงคล
อ่าแต่
ครับผม
อยากไปเดินข้างหลังนั้นมากเลยครับ
เพราะว่าหนูอยากกินเพราะว่าข้างหลังของกินเยอะมาก
ใช่แล้วก็
มุมถ่ายรูปก็สวยด้วย
อืม
มีเทพไทยสวยเอียะให้ไหว้ด้วยครับซึ่งแบบอยากไปขอพร
ใช่เป็นมงคลมาก
เพราะว่านี่ก็เพิ่งจะเริ่มต้นปีใหม่ปี 2025 รู้สึกว่าอยากจะขอพรให้แบบปีนี้ทั้งปีคือราบรื่นไปทั้งปีเลยครับ
哦，所以来就是他就想要来这边，然后买东西吃小吃，然后就是想去拜神，就是让神保护他的家人，然后应该也有他的爱人吧。อ่าแปลให้แล้วนะคะว่าก็อยากจะขอพรเทพให้ปกป้องครอบครัวและคนที่รักค่ะ
ครับ นี่ไงครับ <laughs> โซนๆทุกคนเลยนู่นด้วย
สนๆเนาะ เออ ปิดว้ายมาฝั่งนี้ด้วยนะคะสนๆฝั่งนู้นอยู่หรือเปล่าทำไมเสียง drop จังเลยจ๊ะ
น่าจะอิ่มครับ
น่าจะอิ่มเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นร้านอาหาร
อยู่ใน <laughs> อิ่มอยู่
อิ่มอยู่ฝั่งนู้น
ปิดท้ายสำคัญดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าซนๆบอกว่าอยากฟังคำอวยพรปีใหม่จากเฮียแล้วก็หนูหน่อยได้หรือเปล่าคะเริ่มต้นจากใครดีก่อนดีคะเอาใครก่อนใครก่อนใครก่อนเฮียมา
ขอให้ร่ำขอให้ร
เออเออ
วยคิดเงินให้ได้เงิน
เออเออ
คิดทองให้ได้ทอง
เออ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 
คิดถึงเฮีย
ให้ได้อะไรอ่ะ
แล้วคิดถึงหนูด้วย
เออ
ก็
เป็นการอวยพรที่ดี
新年快乐ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองมั่งคั่งนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม
นี่คือคำอวยพรของเฮียนะคะแล้วหนูล่ะคะอยากจะอวยพรอะไรให้ทุกคนที่นี่บ้าง
เช่นกันครับ ปีนี้ปีใหม่เริ่มต้นปีก็ขอให้ปีนี้ไม่ว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ไม่มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต ขอให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน หน้าที่การงานรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็มีความสุขไปทั้งปีเลยเผื่อปีหน้าด้วย ใช่ครับ我想祝大家新正如意，新年发财。我们很想大家， <laughs> 希望以后大家会常常来看我们，也祝大家今年也是更好的一年，身体健康ด้วยครับผม谢谢
สาธ
โอุ้
สาธุ
สาธุค่ะทุกคนคะให้รับพรดีๆไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามาส่งเฮียกับหนูด้วยเสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดจากใจเราส่งคำอวยพรที่ดีผ่านเสียงกรี๊ดดังๆให้เฮียกับหนูหน่อยได้ไหมคะเย้ ขอบคุณมากๆนะคะ เฮียซีนะคะคุณพฤกษ์พานิชแล้วก็หนูนุนิวนะคะชวรินทร์เพริศพิริยาวงศ์ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคร
มากๆน่ารักั
ับ
บ
มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามเฮียกับหนูตลอดไปด้วยนะ
ตลอดไปครับ
เนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้มี
แฟนมีตครับผม นี่ที่ข้างบนนี่เองฮะไอคอนหอ
พรุ่งนี้มาไหม ขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้เฮียกับหนูหน่อยค่ะ เฮียซีพฤกษ์แล้วก็หนูนุนิวชวรินทร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะเจอทีไรก็น่ารักขึ้นทุก
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับเชิญคุยเลยครับ
ครั้งเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
新年快乐
ไว้เจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะทำไมน่ารักขนาดนี้เลยอ่ะยิ่งเจอยิ่งน่ารักขึ้นทุกปีขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทุกท่านค่ะถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะคะความพิเศษของเรานะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ